สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
สวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรครับ
เก่งหฤษฎ์ครับผม
พวกเรา เก่งน้ำปิง วันนี้มาเป็นคู่แล้วจ้า
<laughs> ครับผม
อ่ะวันนี้มาร่วมเดินแบบเนาะโชว์ของ
ครับ
Leisure เป็นยังไงบ้างคะ โชว์ก่อนไปเลย
อืม
เอาน้ำปิงก่อนละกัน เพราะว่าเป็นการ
โอเคโอเคก็
ครับ
ส่วนนะคะส่วนของน้ำปิงเนี่ยเมื่อวานเรามาส่งกำลังใจให้กับพี่ชายเราเนาะเพราะว่าเขาก็ได้เดินแบบ
ครับ
โชว์ที่ใหญ่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ก็เอาจริงๆเป็นครั้งแรกของน้ำปิงเลยที่ได้เดินใน BIFW นะครับ Bangkok International Fashion Week ซึ่งก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ มีความตื่นเต้นนิดหน่อย แล้วก็มีความภูมิใจในตัวเองนิดๆ แล้วก็ชมตัวเองไปแล้วว่าเก่งมาก เพราะว่ามันเป็นโชว์ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราได้รับเกียรติให้เดินแบบในช่วงแรกๆด้วย แล้วก็ได้รับเกียรติจากทางพี่นัทนะครับ
ครับ
แล้วก็ทาง Leisure Project ที่ ร่วมมือกับทาง CITIZEN นะครับ ได้ทำโชว์นี้ออกมา
ครับ
ซึ่งก็รู้สึกว่าเป็นโชว์ที่พิเศษมากๆ เป็นการใช้เรียกได้ว่าตัวนาฬิกาที่มีความทันสมัยสวยงามมา
ครับ
match เข้ากับชุดที่มัน เป็นเขาเรียกว่าอะไรชุดที่วัยรุ่นเขาอยากใส่กันนะครับเป็นแซดเขาอยากใส่ มันก็ยิ่งเข้ากัน
ใช่
นี่ชมตัวเองไปแล้วพี่เก่งชมหรือยัง น้ำปิงชมตัวเองไปแล้วพี่เก่งชมน้ำปิงหรือยัง
ไม่เมื่อวานเห็นผ่านไทำลายผ่านตาแบบเบาๆว่าใครพูดอะไรนะอะไรน้ำปิงเก่งมากอะไรสักอย่างจริงหรือเปล่าครับเนี่ยอันนี้คือมันเกิดขึ้นจริงหรือว่าเมื่อคืนแค่ฝันไปแล้วมันนิมิตขึ้นมา
ได้ฟังหรือยัง
ฟังสัมภาษณ์ตลอด
ถ้าฟังก็น่าจะรู้แล้ว
เอาเรื่องจริงเหรอครับเอาว่านี่คิดว่านิมิตฝันไป
เอ้า
ไหนถ้าอยากได้ยินอ๋อโอเคไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเขาเขิน
เออ อ่ะพี่เก่งอ่ะวันนี้เดินเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้น เหมือนเมื่อวานเลยครับ ก็ วันนี้ได้เดินของทาง Leisure Project นะครับ presented by
CITIZEN
CITIZEN นะครับ ก็เป็นแบรนด์นะครับเสื้อผ้าแล้วก็แบรนด์นาฬิกาที่เก่งเคยร่วมงานอยู่แล้วนะครับ ประจำเลยแล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้มา นำเสนอคอลเลคชันใหม่นะครับ
ครับ
แบรนด์ใหม่แล้วก็ตัวนาฬิกาด้วยนะครับ ก็ดีใจมากๆเลยนะครับ อยากให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อย่างตัวนาฬิกานะครับ CITIZEN ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดู เป็นแบรนด์นาฬิกาที่รู้สึกว่ามีความ
Luxury ไหมครับ
luxury quiet luxury รู้สึกว่า
Quiet Luxury
เรียบแล้วก็ มันดูแพงมากๆเลย
คือมัน expensive ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูกัน
อ่า
ส่วน Leisure ก็เป็นอีกคอลเลคชันหนึ่งที่รู้สึกว่า น่าสนใจมี detail
interesting interesting
ครับ interesting ครับ น่าสนใจเพราะว่ามีหลากหลาย detail เยอะมากเนี่ยอย่างตัวเนี้ย
อ่า อ่า
ครับ
เวลาเขาอยู่เฉยๆเขาจะหุบ เวลาเรา
แต่เรา
ชอบไปเดินเราก็ต้องนี่
อ่าต้องช่วยจัดให้น้อง
ไปออกอะไรแบบเนี้ย ช่วยจัดช่วยจัด
เพราะฉะนั้นก็ Leisure Collection นี้นะครับใครที่ซื้อไปแล้ว
ครับ
ใส่คนเดียวก็อาจจะต้องแบบว่าเหนื่อยนิดนึงนะครับอาจจะต้อง
อ่
อ่
แบบ
า
หาเพื่อนหาพี่หาน้องมาช่วยใส่เพราะว่าบางทีแบบดอกไม้มัน
า ก็คือ
ช่วยจัดดอกไม้
ต้องแบบช่วยจัดดอกไม้
อ่
ไม่เหมือนน้ำ
อะไรอย่างงี้
า
ปิงที่มีคนช่วยจัดอยู่แล้ว
มีครับ
ครับ
มีคนช่วยจัดอยู่แล้ว
เป็นพี่สไตลิสต์ครับช่วยจัด ก็มี
เป็นอีกกิมมิกหนึ่งที่น่าสนใจ
ก็คือซื้อไปต้องหาคนจัดให้ด้วย
ครับผม
ครับ
ก็ใช่ฮะ
อ่าแล้วนี่ที่ในแบบนี่เขาเดินแบบมาแบบหลายโชว์แล้วอะไรเงี้ยเขามีแบบแนะนำแบบให้กำลังใจหรือให้คำแนะนำอะไรบ้าง
จริงๆเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับเพราะว่าน้ำปิงก็ค่อนข้างแบบกดดันนิดหน่อยเราก็เลยถามเขาว่าพี่เก่งครับถ้าน้ำปิงไปถึงที่ปลายรันเวย์เนี่ยน้ำปิงจะทำท่าไหนดี
เออ
เขาก็บอกว่า
แล้วท่าไหนท่าไหน
แล้วทำท่าไหน
ทำตามสไตล์น้ำปิงเลย
อ่า
น้ำปิงก็เลยบอกว่างั้นน้ำปิงทำท่านี้ได้ไหม แล้วก็ขายนาฬิกาเขาบอกว่า ทำเลยพี่ว่าดีเราไวรัลแน่นอนเราก็เลยงงว่าเอ๊ะมันดีจริงแล้วนะเขา
ได้นะ ดี
อะไรเงี้ยติดตกติดใจยังไงแบบว่าเราลองฝากไหมที่ในแบบกับน้องในแบบ
ครับก็ขอฝากด้วยนะครับ Bangkok International Fashion Week 2024 นะครับ บอกเลยว่าวันนี้เรามาในนามของ Leisure Project
ครับ
presented by CITIZEN นะครับ
Citizen
ก็อยากให้ทุกคนได้เข้าไปดูกันนะครับ มีหลากหลายคอลเลคชันให้เราได้เลือกนะครับ ส่วนภาพบรรยากาศงานเราก็สามารถเข้าไปดูในแท็กของงานได้ครับ
ใช่ครับก็รู้สึกว่างานนี้เป็นอีกงานหนึ่งเนาะที่ทำให้วงการแฟชั่นในไทยแบบว่ามีเขาเรียกอะไรมีกำลังใจในการที่จะผลิตงานแล้วก็นำมาเสนอให้กับสังคมไทยแล้วก็ผู้บริโภคที่เป็นคนไทยก็อยากให้คนไทยหลายๆคนทั้งวัยรุ่นทั้งวัยทำงานแล้วก็ทุกๆวัยเลยนะครับช่วยกันสนับสนุนในเรื่องของไทยดีไซเนอร์เนาะที่ตอนนี้พวกเราก็พัฒนากันไปเรื่อยๆพี่ๆดีไซเนอร์หลายๆคนก็คือแบบ
ครับ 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 ใช่ ครับ
ไม่หยุดพัฒนาจริงๆเรียกได้ว่าผลักดันแบรนด์ไทย
ครับ
ขึ้นไปสู่ระดับ global ได้แล้วก็
ใช่ใช่
ความแฟชั่นไทยนี่แหละมันน่าจะเป็นอีกซอฟต์พาวเวอร์ที่น่าจะสร้างกำไรให้ประเทศไทยได้เยอะถ้าเกิดว่าพวกเราเริ่มสนับสนุนกันเองในประเทศไทยก่อนก็จะดีมากๆเลย
ใช่
อาฝากผลงานของพวกเรานิดนึงค่ะเก่ง-น้ำปิงเนาะได้ข่าวว่าปล่อยเพลงไปเพลงรัก
ครับ cover เพลงครับผมชื่อว่าพบรักครับของพี่อิงค์วรันธรครับเป็น
เพลงอะไรครับ
ใช่แล้ว
cover เพลงคู่เพลงแรกเลยมั้งใช่ไหมเพลงแรกเลยนะครับก็ตื่นเต้น
เพลงแรกเพลงแรกครับ
ไม่ คือเราคิดภาพไม่ออกว่าเวลาเสียงของเราสองคนมาอยู่ด้วยกันอ่ะ เราจะนำเสนอออกมายังไงอะไรแบบเนี้ยแล้วอย่างที่ผมบอกว่าน้องเป็นคนที่
ใช่ใช่ใช่
พัฒนาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เราเห็นถึงจุดนั้นที่น้องพัฒนาขึ้นอย่างลายประสานอะไรแบบเนี้ยน้ำปิงแบบทำได้ดีมากเลยทั้งที่ตัวเก่งทำไม่ได้เลยอะไรแบบเนี้ย
ทำได
เก่งก็ยังอึ้งอยู่เหมือนกันว่าแบบอุ้ยน้องเก่งมากเลย
้ แต่จริงๆตั้งแต่ process ที่เราเลือกเพลงหรือว่าคิดลายประสานอะไรเงี้ยครับเราก็ช่วยกันมาตลอดเนาะแบบช่วยกันดีไซน์อะไรเงี้ย
ใช่ ครับ
ตัวนั้นเป็นเองที่อยู่ตรงนี้เนาะเราก็รู้สึกว่าเรา เขาเรียกว่าอะไร inspire กันและกัน
ครับ
มากๆเพราะว่ารู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราก็อยากจะดีขึ้นในทุกๆวันทั้งคู่เนาะ
ครับ
ส่วนหนึ่งที่น้ำปิงได้จากพี่เก่งก็คือรู้สึกว่าเขาอ่ะชอบการร้องเพลงแล้วก็เราอยู่กับเขาเยอะๆแล้วเราก็ รู้สึกว่าเอ้ยการร้องเพลงมันก็เป็นเรื่องน่าสนุกดีอะไรเงี้ยเขาก็สอนเราบ้างแนะนำเราบ้างอะไรเงี้ยจนตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าเออชอบร้องเพลงมากขึ้นแล้วก็มั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
อยากจะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆอย่างการมีเพลงนี้ขึ้นมาก็เป็นอีก progress ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันก็เป็นประสบการณ์แหละที่ทำให้เราแบบ
ครับ
กล้าที่จะร้องอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ได้แบบเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแบบมันไม่ใช่เวอร์ชันที่ดีที่สุดหรอกแต่มันเป็นเวอร์ชันที่เราภูมิใจที่สุดแล้วที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนไปดูกันเยอะๆนะครับใน
ครับ อ่า ครับ
YouTube ดูมันดิทีวีเนาะก็
ใช่
กดฟังพบรักนะครับได้ทุกเช้ากลางวันเย็น
เออ
สายบ่ายเย็นก่อนนอนอาบน้ำ
เปิดได้เลย
ขับรถ
ขอรับคิวพรุ่ง
เปิดไว้ได้เลย
หรือตอนนี้ดูสัมภาษณ์อยู่ก็เปิดเพลงไปด้วยก็ได้
นี้เลยแล้วกัน
อ่า
นะครับ ได้หมดเลยครับ